เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ นี่มึงกินไปแค่แก้วเดียวเองนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ KengJangClub นะคะ
อ่ะ
วันนี้เราจะมาทำเมนู
ต้มโคล้ง
ต้มโค้ง อึ่ง
อึ่ง ต้มโคล้งอึ่งย่าง
ใช่
เออ
กระทะไหม้แล้ว
อ่ะ มีอะไรบ้าง บอกเพื่อนๆหน่อย
มีอุปกรณ์เราก็มี
อุปกรณ์เหี้ยอะไรวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
<laughs> นี่แหละมันจะหาตรงนี้แหละ เอา
อุ้ยเล่นมุกตะไคร้
อ่า
อะไรวะเนี่ย ต้นหอมไอ้หอมพริก
อืม
ข่าใบมะกรูด
อืม
เอามาคั่วก่อน ลงเลยกระทะเริ่มไหม้แล้ว คั่วไปคั่วเข้าไป พริกอยากใส่เผ็ดใส่เข้าไป อันนี้ข่าอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปตามอารมณ์ คนทำเอาเขาบอกให้ใส่ให้หมด อยู่หมดแล้ว
ไหนบอกเมนูมึงทำไมบอกเขาบอก
เอาเราคั่วก่อนไฟเราแรงไปหรือเปล่า
อ่ะ ใส่เข้ามา
นะคั่วก่อน อะไรพริกแห้ง พริกแห้งค่อยคั่วทีหลังตอนใส่ เปิดไฟอ่อนๆแล้วคั่วไปเรื่อยๆคั่วให้หอม คั่วของเราให้หอมนะ คั่วไปไฟอ่อนๆใส่เกลือลงไป ในระหว่างนั้นที่เรารอคั่วไม่ต้องเยอะ ใส่ไปหน่อยๆใส่ส้มมะขามด้วยนะคะลูกมือ
อะไรคือส้มมะขาม
มะขามเปียก เอ้าบ้านเองเรียกว่าอะไรวะ
มะขามเปียก
มะขามเปียกเอ้าแต่บ้านข้าเรียกส้มมะขาม
ส้มมะขามคือ
ก็นี่ มันละลายน้ำแล้วมันกลายเป็นส้มมะขาม
บ้านเพื่อน เอางี้แล้วกันคลิปนี้นะเพื่อนๆเม้นมาใต้คลิปนะครับ ไอ้ที่เพื่อนเนี่ยกำลังทำเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยบ้านเพื่อนๆเรียกอะไร เม้นมาใต้คลิปนะครับเพื่อนๆทุกคน เม้นมา
เออช่วยบอกหน่อย
อืม
ทำไมเราพูดอะไร
แม่ครัวบอกส้มมะขาม
ก็ส้มมะขาม แล้วเข้าใจไหมเออเห็นไหมก็รู้เรื่อง
กูอะเข้าใจ
เออก็รู้เรื่อง
คนอื่นอ่ะจะเข้าใจไหม
บ้านอยู่จังหวัดอะไรวะ
ระยองนี่
ระยองระยองเรียก
เฮ้ยแต่ว่าพื้นเพ
ระยองก็เรียกมะขามไม่ใช่เหรอวะ
มะขามเปียก
เออ
ส้มมะขาม
อ่าอ่าให้มึงวันนี้ให้มึงวันนี้มึงทำให้มึง
หอมยัง
อืมโอเค
พริกยังไม่ไหม้เลย
คั่ววัตถุดิบทุกอย่างให้หอมใช่ไหม
เออใช่
ได้ที่แล้วหอมได้ที่แล้วก็ ตักใส่ หม้อ ที่เราตั้งน้ำไว้ใส่เกลือแล้วนะฮะ นี่ อืม จากนั้น
เมนูนี้
คั่วพริก คั่วพริกแห้ง ใส่เยอะอร่อยเยอะว่างั้น โอเค คั่วพริกแห้งให้หอม ตกลงคั่วพริกหรือคั่วหอม ให้หอม
ให้หอมฉุย
เออ
หอมพึ่ง เหงื่อแม่ค้าออกแล้ว
รีด หอมหึ่งคืออะไรวะ
มะขามใส่มาเลย ก็หอม
เออ โอเค คั่วพริกให้หอม หึ่ง อืม น้ำมะขามเปียกคั้นได้ที่แล้วนี่อืม
อ่าใส่
อ่ะ
มันยังไม่เดือดเลยอ่ะใส่ผงนัวก่อน
เสร็จแล้ว อ่ะใส่นี่ฮะเมนูของเด็ด ใส่เยอะอร่อยเยอะเออเหลือไว้ทำไม
เหลือติดไม้ไง คนแก่มักจะบอกว่าเหลือติดไปหน่อย
อืมอ่ะอันนี้ น้ำอะไรนะ
มะขามเปียก
อืม
ส้มมะขามเราเรียกแบบนั้น
ส้มมะขามส้มมะขาม
ทำไมอ่ะคนแก่เขาก็เรียกส้มมะขามปะ
อืมเรียกมะขาม
ส้มมะขามนี่เรียกที่มะขามคู่อย่างเดียวหรือเปล่า
<laughs>
อ่ะอ่ะ
ได้ยินไหมเห็นไหมมะขามคู่ถูกไหมมันมีอะไรวัตถุดิบ
อ่า มะขามคู่
มะขาม หน้าเทศบาลมีต้นมะขาม
อืม
แล้วไง
ตอนนี้โดนโค่นไปแล้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับต้นต้มโคล้งอึ่ง อืมเอาตามนั้น
จะได้ดัง
วันนี้เรามีแม่ครัวกิตติมศักดิ์นะเพื่อนๆมา
ขอขอน้ำปลาหน่อยนะหาน้ำปลา
import มาจาก
อิตาลี
แอฟริกาใต้ อิตาลีเลยเหรอ
อิตาลี
อ่ะ
อ๋อนี่นะคะ
บอกด้วยสิปรุงอะไรลงไป
น้ำปลานะคะน้ำปลาค่ะน้ำปลาค่ะ
อ่า โอเค
ซอสนะคะ
อ่า
น้ำปลานะคะ is is น้ำปลา
is เติม s ด้วยเหรอ
เดี๋ยว
มันมีหลายอัน
โอเค is ก็ is
เอาใส่เกลือไปแล้วลืม
อืม
ไม่เป็นไร หาฝาปิด
อืม
ฝาหาย
ค่ะน้ำพริกนี้อ่ะ
อ่ะ อันนี้ทำอะไรไม่ครัว อันนี้ต่อมาตำพริกที่เราคั่วเมื่อกี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ตามตาม
เรื่องตำนะฮะ ไว้ใจเจ๊กุ้งฮะ โอ้โหโอ้โหผิวผิวผิว เออตาย
ควงสากเบื้อไปเลยครับการตำโคกพัง
อือหือ อือหืออือหือ เนี่ยเข้าหน้ากูเนี่ย กล้องอะ
อ่ะละละเอียดพอได้
ไข่อร่อยใช่
ใส่น้ำตาลเหยาะลงไปหน่อย
ตัดน้ำตาลหน่อยครับทุกคน นี
ตัดตัดตัด่ตัดพอละ
โอเค ตัดให้พอมีรสหวานนิดๆอ่ะ
คนระยองมักติดหวาน
อืม
แต่เราว่าติดใจ
เฮ้ย ทำไม ได้ ต่อมา
ทำภาพ
ภาคด้วย
มะเขือเทศใส่ลง
ดังๆดังๆ
ใส่มะเขือเทศ
ใส่มะเขือเทศ
เองขออีกครึ่งนี้ แล้วก็อะไรเขาเรียกอะไรผักชี
ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย
ชีไปเรื่อยค่ะ
อืม สุดยอด แม่ครัวเรานะฮะ ไว้ใจได้นะครับ ผู้นี้ import มา
อยู่ที่ไหนบรรลัยชาติ
คือปกติ <laughs> แม่ครัวจะทำโต๊ะจีนนะ <laughs> ไม่ได้โต๊ะจีนคนนะเพื่อนๆ โต๊ะจีนลิง <laughs> อืม หอมยั่วๆนะเพื่อนๆ นี่
ร้อนเดือดแล้วมาได้ที่
โอ้โหสุดยอด อ่ะ ได้ที่แล้วใส่วัตถุดิบหลักของเรานี่พระเอกของเราเลยโชว์ของหน่อย
แอน
อันนี้คืออะไรครับ
ตึง
อึ่งแอฟริกานะฮะ
เฮ้ยชื่อจริงๆเขาชื่ออึ่งอ่างปะ
ก็อึ่งนี่แหละ อึ่งไข่นี่แหละ
อึ่งอ่าง
เออ อึ่งอ่างไข่
อึ่งอ่างปะใส่นะ
อ่ะ ใส่เข้าไป
ไป
นี่
ไปไปร้อยเล่นน้ำอยู่ในนั้นลูก
<laughs>
เอาปะวะ
นี่ทุกคน
มันสุกไหม
ต้มโคล้งอึ่ง ของเรานะครับ ต้มโคล้งอึ่งไข่ของเรา โอ้โห สีสันน่ารับประทานมาก
ชัยโยมาก
ยอดอึ่งไข่เลยนะฮะ อึ่งไข่เลย ตัวเป้งๆ ตัวเป้งๆ ต่อไปเป็นเมนูยำไข่เยี่ยวม้านะฮะ
เข้าไป
แม่ครัวบอกว่าสูตรนี้ อร่อยที่สุดในสามโลก มีโรคอะไรบ้าง มีโรคอะไรบ้าง
โลกนี้โลกหน้า
เบาหวาน ความดัน <laughs> โรคหัวใจ อ่ะ นี่เลย
บ้า
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มีพริก
ดูจากดูจากไซส์แม่ครัวแล้ว
อ่ะ ใช่ไหม
น่าจะอร่อย
นี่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  มาเพิ่ม มาเพิ่ม ไม่กลัว มาเพิ่มนะฮะ อ่ะ จัดไป
ใส่เลยนี่สูตรเด็ดการอร่อยรู้ไหม
อ่ะ
ว่าทำไงเวลาตำพริกให้ใส่น้ำตาล
อืม
นะ ลงไปก่อน ระหว่างก่อนใส่ผงชูรสลงไป
ผงชูรสนี่ประมาณแปดห่อนะฮะวันนี้เราไปซื้อมานะ <laughs> อ่ะถ้าถ้าแม่ครัวตำนะฮะสุดยอดมากโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใส่เพลงนี้
คลิปนี้นะสามพันวิวนะเก่งจะเรียกมาเลี้ยงเหล้าเลยเนี่ย
เวลาตามต้องนี้นะ
โอ้โหโอ้โห เออเขาไม่รู้เขาจะกินลงหรือเขาจะ สูตรเด็ดต้องปรุงในครกใช่ไหมฮะแม่ครัว
ใช่มึงในครกเลย
ปรุงในครกเลยนะใส่น้ำปลา นี่ น้ำมะนาวทุกคน
น้ำนาว
นี่
เยอะไปไหม
แล้วแต่เลย
อย่ามาให้เบียร์วุ้นเห็นนะ
อืม
คิวจัดเต็มมาเลย
นี่ที่ขาดไม่ได้
นี่คือ
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง
ใส่ลงไปเลย
อืมเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บ้าใส่ทั้งใส่ทั้งขวดเลยเหรอ
เออ
แหม
ใส่ไป นั่นน่ะ
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
ให้มันนัว
สูตรเด็ดเคล็ดลับแม่ครัวนะบอกว่าต้องผสมทุกอย่างลงในครกนะ ถึงจะอร่อยนะ
ลงไป ใช่แล้วคนนะเคล็ดลับนะน้ำตาลยังกับผงชูรสยังไม่ละลายคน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 
อืม อืม อ่ะต่อมา
อ่า
ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้ว
ใส่นี้
ซัดมันลงไป
เรียกหอมแขกนะ
หอมแขก
ใส่ มะเขือ
มะเขือเทศ
อ่า
อันนี้นะเราเปลี่ยนชื่อเมนูดีกว่านะเป็นตำไข่เยี่ยวม้า
ใช่ การทำในที่ใส่ไข่ครกเลยจริงๆอร่อย
อืม
เตาอ่ะเตาน้อยๆก็ได้
ไม่ต้องหั่น
อืม
เขาให้ใช้วิธีการเด็ด
เด็ดเอา
ใส่ใช่
โอ้เด็ดดวงจริงๆ
ใช่ใส่ไป นี่มือ
เค็มๆบะแลมบะแลมเมื่อกี้ไปฉี่มาด้วยมันบอก
เผ็ดมากเลยบอกให้
ดูจากสีนะ น่าจะเอาเรื่อง นี่เราไม่ต้องหั่นหรอ
เฮ้ยพริกหมดแล้วเหรอ
อ่านดี
เอาล่ะอันนี้
อ่ะต่อไป เป็นช่วงหั่นไข่นะฮะ นี่ฮะเรื่องเรื่องไข่ไว้ใจทราย
กำลังจะ
อ่ะ นี่ อือหือมึงควรจะเอามีดออกก่อนไหมเพื่อน <laughs> เมนูนี้อาจจะทำไม่ใช่แค่ไข่เยี่ยวม้านะไข่ต้มก็ได้นะ
ใช่ไข่เจียวไข่ดาว
ไข่เจียวไข่ดาวได้หมดนะทุกคน
แต่ส่วนใหญ่ไข่เจียวเขาไม่ค่อยยำนะ
ไข่เจียวทำอะไร
ไข่ดาว
ทอดแล้วก็กินเลย <laughs> จัดไปนี่โอ้โหทุกคน ยอดมาก นี่ฮะ อืม
หากินที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
อืมสุดยอด
ถ้าใครชอบน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าไปหน่อย
นะได้ด้วยใช่ไหมแม่ครัว
ได้ได้
นี่ฮะโอ้โหเมนูนี้ ยั่วๆเลยฮะ เมนูเด็ด ทอดอึ่งชัยโยจัดไป นี่ไงนี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงฮะนี่ไงฮะโอ้โห นี่ครับทุกคนนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระเด็นกระเด็น อ่ะอึ่งทอดของเรานะฮะ ได้ที่แล้ว
เอาล่ะอันนี้รสชาติในนี้
อ่าโอเคต้มโคล้งของเราได้ที่นะทุกคน
ดูตัวดูตัวดูตัว
ปรุงรสชาติที่ต้องการเพิ่มเติมข้างนอกนะใช่ไหม
อ่ะใช่
ต่อไปใส่
พริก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 เผาที่เราเผาที่เราคั่วเมื่อกี้
พริกพริกนี่รับรองนะฮะโอ้โห แซ่บแน่ๆเมนูนี้อืออ่ะตามด้วยน้ำมะนาว
นี่ไม่
เพื่อเพิ่มรสชาติความหอมของมะนาวนะเพื่อนๆ อ่ะน้ำปลาลงไป ยั่วๆนะเมนูนี้
ใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยกินทีหลัง
อ่า นี่ ต้มโคล้งอึ่งย่างของเรา อืมน่ากินมากทุกคน ยอด
ไม่ว่างกันหน่อยแต่ละคน
นี่ ชิมนะฮะเพื่อนๆปรุงเอาตามใจชอบเลย
นี่ได้แล้ว
โอเคแม่ครัวบอกได้แล้ว
คือกลิ่น
ต่อมานะครับทุกคนทอดกระเทียมไม่ทอดสิเจียวกระเทียมเออ ราดกับเมนูอึ่งทอด นรกแตกของเจ๊กุ้งเขานะฮะ เอาให้หอมเลยนะเพื่อนๆเอาให้เหลืองหอมนะ โรยกระเทียมนะครับเพื่อนๆนี่อึ่ง เขาเรียกอะไรนะเมนูอะไรอึ่ง
ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม เกิดมาเพิ่งเคยกินนะฮะสามสิบกว่าปีนี่แหละ นี่โอเค สุดยอด อึ่งทอดกระเทียม
เดี๋ยวล้างกระทะ
ต้มโคล้งอึ่งย่าง นัวนัว กลิ่นหอมมากนะทุกคน ยอดเลย อืม อ่ะโอเค
แนนไม่กินเหรอ
เราอยู่กับยูทูบเบอร์มันก็จะแบบนี้แหละ
แม่เขาห้ามเขาห้าม
ของยำกินไม่ได้เลยใช่ปะ ยำมาม่าก็ไม่ได้
เดือนหนึ่งเหรอหรือว่าไง อันเนี้ยไม่พักใหญ่ หมอห้ามถึงนานแค่ไหน
เดือนเดือนอ้าวนึกว่าถ่ายเสร็จแล้ว
วนไปวนมา
ฉุนแชงแล้ว
ก็มันไปทำกับข้าวจนสางแล้วปะ
ออกมาจากบ้านเลย
ไปบ้านฉางมา
เห็นอยู่เห็นเห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
ลากไปด้วยไง ก็นิดนึงอ่ะมันเหมือนเราสัก
อันนี้เป็นเมนู แมงกะพรุน เขาเรียกแมงกะพรุนอะไรวะ
เป็นดอง
แมงกะพรุนดองอ่าเพื่อนๆแมงกะพรุนดองแมงกะพรุนดองแน่
ซีฟู้ด แค่
เห็นไหมฮะสุดยอด
จิ้ม น้ำจิ้มถั่วตัด
น้ำจิ้มถั่วตัดนะฮะ นี่ ไปสั่งในร้านอาหารนะฮะจานนี้ประมาณนักพันสี่ แต่เราทำกินอ่ะหกสิบ
ร้อยหนึ่งรวมน้ำจิ้ม
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งรวมน้ำจิ้ม
อ่านี่สุดยอด <laughs> ใช่ไหมพี่
ถ้าเป็นกูก็หั่นแบบแล้วก็โยนใส่น้ำ
ต่อไปเป็นน้ำจิ้มแมงกะพรุนดอง
ใช่ ใช้ถั่วตัด
ใช้ถั่วตัด ตำถั่วตัดนะฮะ
มาใส่ไปเลยค่ะ มา
นี่ ยอด
เดี๋ยวได้รอ
ผงนัวนะฮะเจ๊กุ้งเราบอกว่า มันว่าไงนะ ถ้า
ขนผมไม่ร่วงก็ขนร่วงแหละ
อร่อย <laughs> ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ใช่ขนผมไม่ร่วงก็ขนหมออ้อยร่วงละ
อืม เอาจัดไป
ตำถั่วมันต้องตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดนะจ๊ะ แบบละเอียดละเอียด แล้วอ่ะใส่ ลงไป
ตัว
ใช่เพราะว่าเอ่อน้ำจิ้มมันต้องออกหวาน เปรี้ยว เค็ม
เผ็ด อ่านี่ใส่น้ำมะนาว
ไป ใส่ไม่ให้หมด
อ่าใส่ไม่ให้หมดจะตักทำไมวะ อ่าต่อไป
ปลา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 
น้ำปลา
น้ำปลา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  เหลือสักหน่อยให้ติดจาน
อืม
ถ้วยมันไม่เท่ากัน ได้อยู่
ลวกเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนนี่หมูมาม่าหมูยอ รวมกันไปเลยทีเดียว ต่อมานะฮะจะมาทำ อะไรจ๊ะ
น้ำจิ้มเราที่เราตีตำไว้เมื่อกี้อ่าต่อไปใส่
อ่าโอเค
มะนาว หนึ่ง
นาว
สองแล้วแต่ตามใจเรา
ข้างนอก
จัดไป
แล้วเวลาทำครัวอยู่บ้านทำนี่
ทำข้างนอกแม่ใช่
ว่า
หน่อย ถ้าใครชอบ
น้ำกระเทียมดอง
ได้ใส่สักนิด
ใส่เข้าไป
ใส่ไป
ชอบนัวก็ใส่เยอะๆ
ทุกคน
เคล็ดลับความอร่อยเจ๊กุ้งบอกว่า ต้องทำทุกอย่างให้อยู่ในครกใช่ไหม
ถูกต้อง
ถึงจะนัว
จนนัวให้มันอยู่ในครกอ่าแล้วก็ใส่
อ่ะ
มะเขือเทศ
เขือเทศครับ
เหลือหมูนิดหน่อยอ่ะเพื่อนกินเลย
อ่ะจัดไปเฮียหมูดิบ
แล้วก็หอมแขก
หอมแขกใส่เข้าไป
ใช้หอมแขกมา อืม
ไปต่อมานะครับทุกคนทุกคนใส่ไอ้ที่เราลวกเข้าไปนะฮะเมื่อกี้มีมาม่า มีหมูยอมีหมูสับเนาะ นี่เจ๊กุ้งบอกว่า
ใครชอบน้ำปลาร้าก็ใส่ไปได้
อ่าใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
แต่ทีนี้คนป่วยของเรากินไม่ได้
ยอด อืมนี่เลยต้องแบบนี้
เราก็เลยต้องใส่แบบนี้ไป แต่กินได้เหมือนกัน
อ่ะยั่ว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 ฮะยั่วยั่วฮะ
อ๋ออ่ะใส่อันนี้ต่อเลยค่ะโยนไป
จัดไป โยนเข้าไปมีทุกอย่างโยนลงไปนะฮะผัก
สวยงาม
อืม
อยากกินผักอะไรก็ใส่ใส่ไปได้ ใส่ได้หมด
สุดยอดยั่วยั่วนะฮะยั่วยั่วนะครับ
อ๋อ เยอะ เยอะนะคะ
อีกทีนะฮะนี่ชื่อเมนูว่าอะไรนะครับ
ยำมาม่าหมูสับ
นี่ ยำในครกนะครับเพื่อนๆทุกคนนี่อร่อยตรงยำในครกนี่แหละ
ยำในครกเลย ตำพงตำพริกเลย
โอเค
บ้านนี้ครกเล็ก
อืม ยอดน่ากินมากเพื่อนๆทุกคนสุดยอดเลย
แล้วร้องตามไปด้วย
สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกคน ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง KengJangClub ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะเพื่อนๆกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดชมคลิปของผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ